เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมนาย Ananmoney ขอให้ทุกคนเป็นกันดับนันนะครับผมเอ่อ Democracy นะครับผมกราซี่นะครับ ไอ้ด่ามาว่า add level Tron หน่อยครับหลังจากมีข่าว Justin จะทำ USDD เป็นไปได้ไหมที่ค่าธรรมเนียม USDD อาจจะถูกกว่าหนึ่ง ยู เอส ดี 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 และทำให้ Tron Coin เพิ่มราคาพุ่งสูง รูปแบบที่ USDD จะทำเนี่ยนะครับต้องบอกทุกท่านก่อนว่า เขาโยงยึดโยงมาจากตัวดูคอนทำทุกอย่างเลยนะครับผมซึ่งมันไม่ได้หมายความว่ามันจะสำเร็จนะซึ่ง เขาพยายามบอกว่าถ้าจะทำในโครงข่ายของเขาเนี่ยใน Bit BitTorrent นะครับผมของเขาเนี่ย โดยการที่จะ stake ไว้เนี่ยค่า เอ พี วาย ต่อปีเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เอ พี วาย ต่อปีเออน่าจะประมาณนั้นแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะซึ่งเขามองว่าเขาจะใช้เงินทุนสำรองประมาณสาม เกือบเกือบสาม สามแสนล้านนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆราคาทรอนจะพุ่งไหมผมมองว่าราคาทรอนจะพุ่งนะครับผมแต่ สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่จุดนั้นครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ดูคอนอ่ะเขาเขาทำมาในช่วงระยะเวลาวิกฤตนะครับผมในตัว Terra Luna แล้วก็ตัวเหรียญ ยู เอส ที ของเขาเนี่ย แล้วเขาก็สามารถทำให้มัน success ได้มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำโมเดลเดียวกันแล้วมันจะ success เหมือนกันนะ หรือสำเร็จเหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นอันนึงที่เราต้องพิจารณาในส่วนที่จะออกมาซึ่ง เราไม่สามารถคาดคะเนได้ว่ามันจะ success จริงๆไหม ถึงแม้จะมีตัวอย่างโมเดลแล้วเนี่ยว่าเอ้ยโมเดลเนี่ยสำเร็จแล้ว คนอื่นทำโมเดลนี้ตามเนี่ยก็ใช่ว่าจะสำเร็จตาม ยกตัวอย่างง่ายๆเอาเป็นแบบกายภาพเลยนะครับผม มีคนทำโทรศัพท์ขึ้นมาแข่งกัน ในช่วงเวลาแรกเนี่ยโมเดลที่ success ก็คือ Nokia Nokia เป็นโมเดล success มากนะครับผมถ้าเราดูง่ายๆนะอันนี้ผมพยายามทำเป็นกายภาพนะผมเพราะว่ามันไม่มีโมเดลที่คล้ายคลึงกันที่ดูคอนทำแล้วออกมาสำเร็จนะครับผมดูคอนทำสำเร็จเป็นรายแรกๆนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนก็เลยเอาเป็นโมเดลกายภาพมาให้ดูแล้วก็ลองวิเคราะห์ตามนะ เอ่อตอนนั้นมีคนแข่งออกมา BlackBerry ออกมาแข่งนะครับผม BlackBerry ก็ชนะในช่วงเวลานึง แล้วก็ ในช่วงเวลาต่อมาก็กลายเป็นยุค iPhone ซึ่ง iPhone ก็ครองตลาดมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็จะเป็นยุค ตัวโทรศัพท์รุ่นอื่นที่เป็น iOS Android ก็แยกออกมาต่างหากที่มันเป็นเกี่ยวกับเครือข่ายในการใช้งาน สิ่งนี้บอกอะไรครับสิ่งนี้บอกว่าโมเดลโมเดลแรก หรือโมเดลที่ถูกสรรสร้างออกมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่โมเดลที่สำเร็จมากที่สุด ยกตัวอย่างใกล้ตัวหน่อยแล้วกันรถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้าเทสลาไม่ใช่บริษัทแรกที่ทำที่ทำออกมา ในรถยนต์ไฟฟ้านะครับผมแต่มีบริษัทอื่นที่ทำแต่มันไม่ success มันไม่สำเร็จโตโยต้าเคยทำมาก่อน แต่ก็ยังไม่สำเร็จ แต่ในช่วงเวลาที่เทสลาออกมาปุ๊บมันเกิดบูมมันเกิดสำเร็จขึ้นมาเพราะเขาแค่เปลี่ยนโมเดลนิดเดียวแล้วก็เปลี่ยนแนวคิดของมันอันนี้ก็เป็นอันนึงที่เราต้องมาติดตามกันว่าโมเดลที่อา Justin Sun เนี่ยครับผมเอาดึง ดึงเอาประสิทธิภาพทั้งหมดเนี่ยที่รูปแบบของดูคอยทำอะครับผมดูคอยทำเนี่ยเอามาใช้ในรูปแบบของเขาเนี่ย เขาจะสามารถที่จะ สร้างความสำเร็จได้จริงๆหรือเปล่า ต้องย้ำนะครับผมว่าโมเดลที่เขาทำเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าโมเดลนั้นมันจะสำเร็จ success ทั้งหมดแต่เราต้องมาดูก่อนว่าโมเดลที่เขาทำแล้วเขาจะผลักดัน Tron ที่มันเป็น USDD ออกมาเนี่ยในช่วงเวลาพฤษภาวันที่ห้าเนี่ย อ้อย อ้อยอะไรเข้าจมูก อ้อย เราต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะสร้าง Impact ออกมาได้จริงหรือเปล่านะครับผม เรากดติดตามไปยังมา ประมาณนั้นคร่าวๆครับผมน่าจะได้คำตอบนะครับผมในส่วนนี้แล้วแล้วก็ผมก็คิดว่าน่าจะทำให้คุณดิโมคราซีนะครับผมได้รับ อะไรไม่มากก็น้อยในการวิเคราะห์ในส่วนนี้นะครับประมาณนี้คร่าวๆครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมป้อมนะครับสวัสดีครับกดติดตาม กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม